สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปวีณา แก้ววงค์วาน ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษากันที่ 5 อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง การหารทศนิยม ไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ
อ่ะมาดูหลักการหารทศนิยมง่ายๆกันนะคะ พี่สรุปให้แล้วเป็น 3 ข้อนะคะ ดังต่อไปนี้เลย คราวนี้ข้อ1เนี่ยเขาบอกว่ายังไงเลื่อนจุดทศนิยมตัวหารให้เป็นจำนวนเต็ม ความหมายก็คือว่าตัวหารเราเนี่ยจะต้องไม่ใช่เลขทศนิยม จะต้องเป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะคะ คราวนี้พี่ขอพูดเรื่องจำนวนเต็มนิดนึงนะ จำนวนเต็มเนี่ยคืออะไรคะ อย่างปกติอย่างเงี้ยเลข4อย่างเงี้ยก็คือจำนวนเต็มนะคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเลขจำนวนเต็มทุกตัวจะมีจุดศูนย์ซ่อนอยู่ข้างหลัง เนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกัน 4 กับ 4.0 แต่จริงๆแล้วมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำเลขทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มก็คือว่าเนี่ยเราจะต้อง ทำให้มันอยู่ในรูปของแบบนี้เนาะ มีจุดเนี้ยอยู่หลังเลขนะคะ ที่ซ่อนเอาไว้เนี่ยที่เรามองไม่เห็นนะ คราวนี้ พี่จะขอยกตัวอย่างนะคะ เป็นโจทย์ให้ดูเนาะว่าเฮ้ยเลื่อนยังไงให้เป็นจำนวนเต็มแบบนี้เลย มาดูโจทย์กันเลยนะคะ อย่างเช่น โจทย์เขาบอกว่า 1.28 นะ หารด้วย 0.4 เนี่ยแบบเนี้ยเรามาดูตัวหาร เฮ้ยมันยังติดทศนิยมใช่ปะทำยังไงให้เป็นจำนวนเต็มดีก็คือการเลื่อนจุดเนี่ยให้อยู่หลังเลขตัวสุดท้าย เลื่อนเลยพี่ก็เลื่อนไปอย่างเงี้ยนะคะ พี่ขยับเลื่อนไปทางขวา1นะคะ คราวนี้ข้อ2เนี่ยเขาบอกว่า หลังจากที่เราเลื่อนตัวหารแล้วนะ เราเลื่อนขวาไป1เราก็ต้องเลื่อนทศนิยมที่ตัวตั้งเนี่ย ไป1เหมือนกันนะคะ ให้เท่ากับตัวหารที่เราเลื่อนไปมันก็จะได้เป็นว่า 12.8 นะ หารกับ4พอเลื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงเนี่ยมาดูข้อ3ข้อ3ก็บอกว่าเราก็ทำการหารปกติได้เลย เรียบร้อยพี่มาตั้งหารให้ดู 12.8 นะคะ หารด้วย4 4 3 ได้ 12 ลบลงมาได้0นะคะเจอจุดตรงเนี้ยเจอจุดตรงเนี้ยใส่จุดให้ตรงกัน อันนี้สำคัญนะคะ ตรงนี้พี่ดึง8ลงมาเนาะ4 2 ได้8นะคะ ลบลงมา ตอบแล้วข้อนี้ตอบ 3.2 นะคะ คราวนี้ ไปดูตัวอย่างข้อถัดไปเลย ข้อถัดไปนะคะ เป็นสมมุติพี่ยกตัวอย่างว่า 5.19 นะ หารด้วย 0.3 ก่อนอื่นเลยดูตัวหารนะคะ ตัวหารเนี่ยเป็นไงติดจุดใช่ป่ะพี่ก็ต้องเลื่อนไปขวา1เนาะ เลื่อนไปขวา1เพื่อให้จุดเป็นอยู่หลังเลขมันจะได้เป็นตัวจำนวนเต็มใช่ไหมคะอ่ะเลื่อนขวาไป1นะคะ ตัวตั้งเราก็ต้องเลื่อนไป1เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ว่าเป็นอย่างนี้ 51.9 นะ หารด้วย3ตัวตั้งเนี่ยติดทศนิยมได้นะคะ ไม่มีปัญหาเราคำนึงถึงตัวหารเท่านั้นเนาะแล้วก็ตั้งหารได้เลย พี่จะแบบทำเป็นหารสั้นบ้างนะ เหมือนจะได้เป็นหลายๆวิธีนะคะ คือจริงๆแล้วมันได้หมดอะมันสำคัญตรงการเลื่อนจุดเนาะอ่ะหารสั้นเลย313 ตรงนี้เหลือเศษ2ไปแปะไว้นะคะ3 7นะได้21อ่ะเหมือนเดิมเจอจุดเนี่ย ใส่จุดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็3 3 3 3ได้9ตอบแล้วข้อนี้ตอบ 17.3 เนาะ อ่ะไปดูต่อเลยตัวอย่างอันถัดไปนะคะ ตัวอย่างอันถัดไปนะ พี่จะยกตัวอย่างนี้ 0.524 นะคะ หารด้วย 0.02 แบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนเดิมมาดูตรงตัวหารเนี่ยพี่ก็เลื่อนจุดไป2ครั้งใช่ไหม อันนี้พี่เลื่อนขวาไป2นะ พี่ก็มาเลื่อนที่ตัวตั้งไป2เหมือนกัน มันก็จะได้เป็นว่า 52.4 นะคะ หารด้วย2 อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขอทำเป็นวิธีแบบนี้บ้างเนาะ จริงๆ เมื่อกี้เราทำหารยาว หารสั้นนะคะ อันนี้เนี่ยพี่จะทำแบบเป็น เศษส่วนตัดทอนแบบเศษส่วนอ่ะอันนี้เราเลื่อนจุดเรียบร้อยแล้วนะอ่ะพี่จะทำมาเป็นแบบเศษส่วนบ้างก็ได้ จริงๆหารเนี่ยเราสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเขียนเป็นเศษส่วนหารด้วย2แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการตัดทอนเหมือนหารเลข เศษส่วนได้เลย2 1 2 2 2 4อ่ะเหลือเศษ1พี่แปะไว้ตรงนี้2 6 12ผ่านจุดเจอจุดใส่จุดเข้าไปนะคะ2 2 4ตอบแล้วข้อนี้ตอบว่า 26.2มาดูตัวอย่างข้อถัดไปกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นแบบนี้ 45 นะคะ จุด9หารด้วย 0.09 เลื่อนจุดเหมือนเดิมเนาะอ่ะมาดูเลย อันนี้พี่ก็ต้องเลื่อนขวาไป2ใช่ปะคราวนี้ถ้าพี่เลื่อนตัวหารไป2นะ พี่ก็ต้องเลื่อนที่ตัวตั้งไป2เฮ้ย แล้วถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ มันเป็นโหว่ๆแบบนี้นะคะ ทำยังไง เลขมันไม่พอแบบนี้ทำไง เราก็เติม0เข้าไปตรงที่โหว่ๆแบบนี้ อย่างนี้ได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็มาตั้งหารปกติ 4 5 9 0 นะคะ หารด้วย9คราวนี้ข้อนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะขอใช้เป็นแบบหารสั้นบ้างเนาะ หารด้วย 9 นะคะ 9 5 45 9 1 9
9 หาร 0 ได้ 0
เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบ 510 โอเค
สรุปนะคะ การหารทศนิยมง่ายๆเลยก็คือ 1 นักเรียนจะต้องเลื่อนจุดทศนิยม ตัวหารให้เป็นจำนวนเต็ม และเลื่อนจุดทศนิยมตัวตั้งให้เท่ากับตัวหาร แล้วทำการหารปกติ ก็จะได้ผลหารของทศนิยมที่ถูกต้อง นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเรียนออนไลน์เดือนหน้าคุณครูจะทบทวนให้ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ